อ เช่นการถวายของบูชาในวันพระ การทำบุญอุทิศ ให้กับวิญญาณ หากละเลยการบูชาหรือการปฏิบัติตามข้อกำหนด อาจทำให้วิญญาณไม่พอใจ และทำให้เกิดผลเสียต่อดวงชะตา ผีที่ใช้ในการฝากดวงจะเป็นวิญญาณหรือผีที่มีพลังอำนาจสูง และมีความสามารถในการคุ้มครองปกป้อง หรือแสดงอิทธิฤทธิ์ได้ตามความเชื่อในไสยศาสตร์ไทย ลักษณะของผีเหล่านี้จะแตกต่างกันไปตามภูมิหลัง และพลังที่มี แต่ส่วนใหญ่จะมีลักษณะที่โดดเด่นดังนี้ 1. ผีบรรพบุรุษ ผีบรรพบุรุษจะเป็นวิญญาณของบรรพชน หรือผู้เฒ่าผู้แก่ในครอบครัว ซึ่งมีความรักและห่วงใยต่อผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ วิญญาณเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นผู้อารักขา สามารถช่วยปกป้องลูกหลานจากภัยอันตรายและช่วยนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้ ลักษณะของผีบรรพบุรุษจะมีความสงบอ่อนโยนและไม่ก่อให้เกิดอันตราย